เวลาที่คอมเรามีปัญหาเราก็ reboot เครื่องใหม่ แล้วมันก็กลับมาดีใช่ไหมคะ ใจเรามันก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะพอเวลาที่เรามีปัญหาติดค้างในใจเรารู้สึกว่าเราอึดอัดแล้วเราเราเคลียร์มันไม่ลงอะค่ะ เราก็ย้อนกลับไปดูนะคะ และปีใหม่เนี้ยค่ะ ก็เราก็จะได้เริ่มสิ่งใหม่ๆในชีวิตเราดีๆนะคะ เราก็กลับไปดูซิว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรามีอะไรที่แบบว่าเราติดอยู่ในใจแล้วก็เราติดอยู่กับพฤติกรรมนั้นแล้วเราอยากจะปรับเปลี่ยน เราก็ไปให้ความหมายใหม่กับชีวิตเรา แล้วก็ไปให้ความหมายใหม่กับการที่เราจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็มีวินัยในตัวเองนะคะ และเราก็จะเริ่มปีใหม่ที่สดใส แล้วก็ไปตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้อะค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ว่าลองย้อนกลับไปดูสิ่งที่เราติดขัด แล้วก็ลองกลับมาเปลี่ยนให้กับพลังงานเราใหม่ๆ แล้วเราก็จะได้เดินไปข้างหน้าด้วยกัน แล้วก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ Love Love ค่ะ